สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนปี 2564 นะคะ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนโดยคำทำนายจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้นนะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภคุณจะมีดาวสองดวงที่โคจรได้มาตรฐานที่ดี เป็นตำแหน่งทางดวงดาวที่ให้คุณกับเจ้าชะตา นั่นก็คือดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์จะโคจรเป็นราชาโชค เรียกว่าดวงดาวส่งเสริมดวงชะตา ก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ฟ้าเปิดทางนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับแต่สิ่งดีๆ ได้รับโอกาสดีๆ โดยเฉพาะดาวศุกร์ซึ่งเขามาเป็นทั้งดาววาสนา เป็นดาวประจำตัวของคุณด้วย พอดาวเขาได้มาตรฐานที่ดีก็เรียกว่าดวงเริ่มที่จะขยับไปในทางที่เป็นใจกับคุณมากแล้วนะคะ ในหลายๆคนนะคะก็อาจจะต้องสูญเสียโอกาสหรือได้รับผลกระทบจากไวรัสที่แพร่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะเหนื่อยกับเศรษฐกิจที่มันแย่ พอดาวได้มาตรฐานที่ดีก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เดือนมิถุนายนนี้คุณก็จะได้ฟื้นฟูในสิ่งที่คุณเสียไปกลับมานะคะบางคนก็จะได้เพิ่มเติมการแสวงหาโอกาสใหม่ๆ เริ่มมองเห็นลู่ทาง เห็นอนาคตแล้วนะคะว่าจะทำยังไงต่อไปดี แต่กว่าแสงแห่งความหวังจะกลับมาเปล่งประกายนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องอดทนรอก่อนนะคะ คุณต้องรอดาวอาทิตย์ย้ายก่อนนะคะ ในวันที่ 15 มิถุนายน เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันที่อัดคลิปไปนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ยังโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ดาวอาทิตย์ทับลัคก็มีส่วนดีนะคะ กับชาวราศีพฤษภ แต่มันก็มีเสียตรงที่ในราศีของคุณ มีราหูโคจรอยู่ก่อนแล้วนะคะ พออาทิตย์เข้ามาอาจเหมือนกับถูกเงาทับ ก็ทำให้อาจจะส่งแสงไม่ได้เต็มที่และในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็มีดาวหลายๆดวงเลยนะคะ ที่มากระจุกตัวมาโคจรอยู่ในราศีพฤษภ และในหลายๆดวงนั้น เขาก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วย ก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาดูวุ่นวายพอสมควร พอเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวก็จะค่อยๆย้ายออกจากราศีเกิดของคุณไปอยู่ในเรือนการเงินของคุณแทน ดังนั้นปัญหาที่มันรุมล้อมตัวคุณอยู่ มันก็ค่อยๆลดลงไปผ่อนคลายมากขึ้น ส่วนดาวการเงินของคนราศีพฤษภในตอนนี้ยังโคจรถอยหลังอยู่ ก็อาจทำให้การเงินที่เข้ามามันอาจสะดุด มันอาจจะติดขัดบ้าง หรือเงินที่รออยู่ไม่ได้อย่างที่ตั้งใจ ในวันที่ 9 มิถุนายน ดาวการเงินของคนราศีพฤษภก็จะกลับมาเดินหน้าอีกครั้ง ดังนั้นในเรื่องของสัญญาในเรื่องของเอกสารการเงิน การขอเครดิตสินเชื่อต่างๆที่หยุดไปก็จะกลับมามีสภาพคล่องอีกครั้ง นอกจากนี้นะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์ ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกันนะคะ ก็จะทำให้ในช่วงวันที่ 9 มิถุนายนไปจนถึง 25 มิถุนายน การเงินของคุณจะดีมากๆเลย เรียกว่าเป็นจังหวะที่ดาวการเงินมาทับตัว และตัวคุณเองก็ขวนขวายในการหาเงิน จะเป็นช่วงที่คุณหาเงินได้เก่งมากเลยนะคะ มีช่องทางใหม่ๆ เงินจะหลั่งไหลเข้ามา หาเงินได้เยอะ เพราะว่าดาวพุธและดาวศุกร์เขาส่งเสริมกัน ทำให้มีกำลังที่เข้มแข็ง และในช่วงตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึง 16 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายออกจากราศีพฤษภ อะไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาที่ทำให้คุณรู้สึกร้อนใจก็จะผ่อนคลายก็จะหายไปนะคะ แล้วก็จะมีความปลอดโปร่งโล่งใจมากขึ้นด้วย ดาวอาทิตย์โคจรมาอยู่ในราศีเมถุนได้ตำแหน่งทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชค อาทิตย์มาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงิน ก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทรัพย์สิน การที่จะได้เงินมาแบบไม่คาดฝัน หลายหลายคนนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนได้เงินมรดกจากที่บ้านหรือคนในครอบครัวมาสนับสนุนในเรื่องของการเงิน หรือในบางคนจะเป็นช่วงที่ขายบ้านขายรถได้ การที่มีโอกาสจะได้สินทรัพย์ชิ้นใหญ่ผู้ใหญ่จะให้ลาภ ภาพรวมการเงินในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภเรียกว่าการเงินดีมีให้ใช้จ่าย ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวเอง และส่วนหนึ่งก็มาจากครอบครัว บ้านหรือรถ ในคนที่ชอบเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ขอให้คุณเน้นเรื่องเลขที่บ้านนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวคุณเอง วันเดือนปีเกิดอายุ หรือจะเป็นทะเบียนรถอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ด้านการงานนะคะ ดาวการงานทับตัวก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณมีอะไรให้ต้องทำอยู่ตลอดเวลา อาจมีอะไรเข้ามาวุ่นวายให้ต้องเข้าไปแก้ไขแต่ก็จะหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าในเดือนมิถุนายนนี้ยังมีดาวคู่ศัตรูมากุมคู่กับดาวการงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพุธ ช่วงก่อน 15 มิถุนายนนะคะ คนราศีพฤษภอาจจะต้องวุ่นวาย และอารมณ์ของคุณก็อาจจะมีการเหวี่ยงวีนแบบผิดปกติบ้างนะคะ สาเหตุที่อารมณ์เสียก็จะมาจากการงานนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนัก การมีข้อขัดแย้งกับคนที่มีอำนาจสูงกว่าไม่เห็นด้วยกับเจ้านาย หรืออาจจะเกิดจากการพูดจากระทบกระทั่งกันกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ บรรยากาศของความอึดอัดต่างๆนะคะ มันจะค่อยๆน้อยลงไปแล้วก็จะกลับมาดีขึ้น เริ่มตั้งหลักตั้งตัวได้ก็ประมาณวันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไป หลัง 15 มิถุนายนนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับโอกาสในการสร้างรายได้ การที่จะได้เพิ่มมูลค่าให้กับทรัพย์สิน การงานโดดเด่นก้าวหน้าดีขึ้น ในหลายๆคนนะคะ อาจได้สืบทอดกิจการ ได้รับจากคนในครอบครัวก็ได้ ภาพรวมเดือนนี้นะคะ การงานต้นเดือนก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็จะสบายมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ด้านความรักนะคะ ดาวประจำตัวโคจรเป็นราชาโชค ในวันที่ 25 มิถุนายนไปจะไปกุมกับดาวปัตตานิ ดาวคู่ครองของคุณในราศีกรกฎ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ความรักเป็นไปด้วยดี คนโสดก็อาจมีคนมาบอกรักแอบชอบ ส่วนในคู่ที่ทะเลาะกันอยู่นะคะ มีโอกาสได้คืนดีกัน คนโสดเองคุณน่าจะมีคนเข้ามาสนใจ ได้รู้จักพูดคุย มีเกณฑ์สุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ